ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาจัดอันดับผีที่สวยที่สุดใน Home Sweet Home ที่จะมีทั้งผีที่น่ากลัวไปจนถึงผีที่มีความสวยกว่าคนเลยนะครับ ในตัวเกมจะมีผีที่เป็นผีผู้หญิงอยู่เยอะแยะมากมายพอสมควร การจัดอันดับครั้งนี้จะมีเจ็ดอันดับด้วยกันนะครับที่เป็นผีที่สวยที่สุด ก็จะจัดอันดับโดยใช้ตัวละครในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home และตัวละครใน trailer และบางตัวละครก็ยังไม่มีข้อมูลที่เปิดเผยมากนะก็ต้องรอทางตัวเกมอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม และในอนาคตอาจจะมีข้อมูลการจัดอันดับที่คลาดเคลื่อนไป การจัดอันดับในคลิปนี้ เป็นการจัดอันดับโดยความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ถ้าหากไม่ถูกใจใคร ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาเริ่มที่อันดับสุดท้ายกันก่อนอย่างอันดับที่เจ็ด สำหรับอันดับที่เจ็ดก็คือ ผีญี่ปุ่น ผีญี่ปุ่นจะเป็นผีที่ปรากฏตัวอยู่ใน trailer เกม Home Sweet Home Survive ใน trailer จะเห็นได้ว่าผีตัวนี้กำลังไล่ล่าใครบางคนอยู่ แต่แล้วเราก็รู้ว่ากำลังตามล่ายูริที่เป็นสาวญี่ปุ่นอยู่นั่นเองสำหรับข้อมูลของผีตัวนี้ก็ยังไม่มีมากนัก เพราะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่มากมาย เป็นแค่ตัวละครที่อยู่ใน trailer เท่านั้นสำหรับลักษณะหน้าตาของเธอจะมีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ากลัว ผีญี่ปุ่นยังไม่มีประวัติที่เปิดเผยออกมา แต่ถ้าในอนาคตมีการเปิดเผยข้อมูลประวัติเนื้อเรื่องภูมิหลัง ตอนที่เธอยังเป็นมนุษย์ อาจจะมีหน้าตาที่ดีกว่านี้ก็ได้ ต่อไปมาดูอันดับที่หกกัน สำหรับอันดับที่หกก็คือ ผีพาย หรือพายน้ำ พายน้ำเป็นตัวที่มีการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวที่อัปเดตมาพร้อมกับยูริที่เป็นฝั่งของผู้รอดชีวิต พายน้ำเป็นตัวที่มีการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูประวัติพายกันก่อน เริ่มจากที่เธอนั้นเป็นแม่ค้าขายสัตว์ทะเล แต่สามีของเธอนั้นได้ติดหนี้ก้อนโตไว้ แต่ไม่มีการใช้หนี้ และสามีของเธอหนีหายตัวไปจนตามตัวไม่ได้ แต่กลับเป็นตัวเธอเองนั้นที่ซวยแทน เธอนั้นได้โดนมาเฟียที่คุ้มบ่อนพนัน จับตัวไปที่ป่าชายเลนแห่งหนึ่ง เพื่อรอให้สามีของเธอนั้นออกมาใช้หนี้ โดยสามีของเธอนั้นต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้ทันก่อนที่น้ำจะขึ้น แต่ก็ไม่มีวี่แววของสามีเธอเลย เธอจึงเสียชีวิตในที่สุด เป็นประวัติที่น่าสงสารพอสมควรนะครับสำหรับพายน้ำ รูปร่างลักษณะหน้าตาของเธอนั้น ถือได้ว่าน่ากลัวในระดับหนึ่งเลย มีผิวที่ลื่นเหมือนสัตว์ทะเล และมีผิวที่ขรุขระบางส่วน ลักษณะตัวมีพืดน้ำขึ้นตามตัว สำหรับตอนเป็นมนุษย์นั้นอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตาเลยอยู่ที่อันดับที่หกนั่นเอง อันดับที่ห้าก็คือผีกระสือ ผีกระสือเป็นผีที่ปรากฏตัวในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home จะเจอครั้งแรกคือในป่าแห่งหนึ่ง เป็นป่าก่อนที่ติมนั้นจะไปถึงยังบ้านทรงไทย โดยจะเจอกระสือล่องลอยอยู่ตามป่าที่ได้กัดกินลำไส้ของเหล่าสัตว์มากมายอย่างอร่อยสำหรับประวัติในตัวเกมไม่ได้มีมาก คาดว่าผีกระสือตัวนี้เป็นยายสายที่คอยกัดกินไส้ของสัตว์ต่างๆนั่นเอง ลักษณะรูปร่างหน้าตาถือว่าเป็นผีที่หน้าตานี้อายุมากแล้ว แต่หน้าตาก็ยังถือว่ามีความใกล้เคียงกับคนบ้าง ไม่เหมือนกับผีตัวอื่นที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่ จึงอยู่ในอันดับที่ห้าไป สำหรับอันดับต่อไปนี้จะเริ่มมีความสวยจริงๆแล้ว ส่วนที่ผ่านมานั้นเป็นแค่ตัวเสริม เพื่อไม่ให้การจัดอันดับในคลิปนี้น้อยจนเกินไปเท่านั้น อันดับที่สี่นั่นก็คือผีเบลหรือว่าเบลเป็นตัวละครหลักใน Home Sweet Home จะเจอเบลได้ตอนช่วงต้นเกมและหลากหลายที่เลยผีเบลเป็นผีที่คอยไล่ล่าติมในตัวเกม Home Sweet Home และประวัติของเธอก็จะประมาณนี้เบลหญิงสาวที่ตกหลุมรักเชนแต่ว่าเชนได้คบหากับเชอรี่อยู่และด้วยความรักคือการครอบครองของเบลเบลจึงไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีชัยให้ทำพิธีคุณไสยเพื่อให้เชนนั้นหันมารักเขาแทนได้จนสำเร็จตามความต้องการแต่อาการของเชนนั้นก็ดูแปลกไปอย่างกับไม่ใช่เชนคนเดิมเชอรี่เห็นความผิดปกติจึงได้เขียนจดหมายหาผู้ปกครองว่าให้เชนนั้นอยู่ห่างจากเบลเพราะว่าเชนมีอาการผิดปกติตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเบลและให้รักษาเชนจนกว่าอาการจะดีขึ้นเบลได้รู้เรื่องนี้จึงเกิดความแค้นและได้ทำกุญไสยตะปูใส่เข้าท้องแต่เชอรี่ไหวตัวทัน ได้ขอความช่วยเหลือจากเณรไว้ได้ก่อนจนของนั้นได้ย้อนกลับมาหาตัวเบลและตายในเวลาต่อมาเบลเป็นนักรักษาที่มีหน้าตาดีพอสมควรนะครับมีลักษณะผมสั้นแต่เบลนั้นมีนิสัยต้องการครอบครองของคนอื่นจึงผิดศีลห้าด้วยนั่นเอง ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงสามอันดับสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่อันดับที่สามผีชุดแต่งงานเป็นผีที่ปรากฏใน trailer เกม Home Sweet Home Survive ใน trailer จะเห็นได้ว่าเธอกำลังหลอกหลอนผู้รอดชีวิตทั้งสามคนอยู่นั่นก็คือดิพา นาเป้และออง สำหรับประวัติของเธอนั้นยังไม่เป็นที่เปิดเผยเพราะเป็นตัวที่อยู่ใน trailer เท่านั้นมาดูรูปร่างลักษณะหน้าตาของเธอกันบ้างเธอจะใส่ชุดแต่งงานสีขาวที่มีเลือดติดอยู่และด้วยสีผิวของเธอนั้นใน trailer จะเป็นสีออกม่วงๆและหน้าตาก็ถือว่าสวยใช้ได้ไม่แน่ว่าตอนเป็นมนุษย์อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ อันดับที่สองธิดาธิดาเป็นตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home จะเจอธิดาได้ที่โรงละครครูสมัย สำหรับหุ่นตัวแทนของเธอก็คือหุ่นแขนขาดที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องด้วยไปดูประวัติตัวละครกันเลยธิดาเป็นพี่น้องกับลาตีธิดาเป็นพี่ที่มีรอยแผลเป็นที่หน้าตาและความสามารถของเธอก็ยังสู้น้องไม่ได้น้องที่มีหน้าตาที่สวยกว่าและพรสวรรค์มากกว่าและยังไม่เป็นที่ชื่นชอบของยายด้วยแต่ว่าธิดาเธอเป็นคนที่ขยันฝึกซ้อมกว่าน้องสาวตัวเองจึงเป็นที่รักใคร่ของตามากกว่าต่อมาเธอได้เจอความตายเพราะเธอได้ถูกใส่ร้ายจากคนที่นำเอาเครื่องทองของยายมาไว้ใต้เตียงของธิดาจนยายจับได้จึงถูกลงโทษอย่างหนักและถูกตัดแขนจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาลักษณะหน้าตาของธิดาถือว่าสวยเลยถึงจะมีแผลเป็นที่ใบหน้าก็ตามเธอมีความขยันที่จะฝึกซ้อมการไล่ลำและด้วยความแค้นของใครบางคนจึงทำให้ธิดาต้องพบกับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถือว่าเธอนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมากแถมในตัวเกมยังคอยช่วยติมอีกด้วยเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะครับสำหรับธิดา และก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง ผีที่สวยที่สุดกันแล้ว อันดับที่หนึ่ง ผีนางรำ หรือลาตี ก็จะเห็นลาตีอยู่ในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home เธอจะอยู่ในโรงละครของครูสมัยนะครับสำหรับหุ่นตัวแทนของเธอ ก็คือหุ่นนางรำที่เป็นตัวนางเอกนั่นเอง ประวัติของลาตี เธอเป็นพี่น้องกับธิดา แต่ว่าลาตีจะมีใบหน้าที่สวยกว่าพี่แถมยังมาพร้อมกับความสามารถและพรสวรรค์ เธอมักจะถูกเปรียบเทียบกับพี่เสมอ และยังเป็นที่รักใคร่ของยายอีก เธอมักจะโดนชมในด้านดีเสมอ แต่นั่นก็ไม่มีผลต่อนิสัยของลาตีเลย เธอมักจะดูถูกและเหยียดหยามพี่ของตัวเอง วันหนึ่งยายได้ส่งตัวพี่น้องสองคนนี้ไปที่โรงละครครูสมัย แต่ในนั้นมีบัวคลีที่เป็นนางเอกอยู่ ลาตีจึงเกิดความอิจฉาริษยาได้ไปบนบานกับศาลเจ้าที่ วันหนึ่งบัวคลีได้หายตัวไป ตำแหน่งนางเอกจึงว่าง และการรับหน้าที่นางเอกก็มาถึง ยังไงลาตีก็มั่นใจอยู่แล้วว่าตัวเองได้เป็นนางเอกอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดของลาตีก็ได้มาเยือน เมื่อนางเอกกลับเป็นธิดา จึงทำให้ลาตีไม่พอใจอย่างมาก จึงหาวิธีกำจัดธิดาเอง โดยนำทองของยายไปซ่อนไว้ใต้เตียงของธิดา ยายที่ไปเจอทองใต้เตียงของธิดา เธอจึงถูกยายตัดแขนและตายในเวลาต่อมา ตำแหน่งนางเอกจึงตกเป็นของลาตี แต่ลาตีคิดว่าสิ่งที่ทำมาเป็นฝีมือของตัวเองเท่านั้น เธอจึงถูกเจ้าที่อาฆาตจนลาตีถูกบิดตัวจนตาย แต่ภายหลังหลังจากที่เธอตายก็ต้องไปแก้บนอยู่ดี ลาตี เธอเป็นคนที่สวยและมีพรสวรรค์ด้านการไล่ลำ แต่นั่นตรงกันข้ามกับภายนอกของเธอโดยสิ้นเชิง แต่ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าลาตีแม้จะอยู่ในร่างของผีก็ตาม ความสวยของเธอนั้นแทบจะไม่ลดลงเลย ถ้าตอนที่ไม่ได้เป็นผีจะสวยขนาดไหน เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ